ไอ้มนุษย์ ขอกินมั่งได้ไหม กูนั่งรอมึงนานนะขอสักปื๊ดหนึ่งได้ไหม ไอติมนี่มันหอมหวานจริงๆนะเอามาให้กูกินก่อนดิ อร่อยชอบกูชอบมากเลย
เจอกระจี้ไหมน้องแมว
เอ้ยมนุษย์เล่นอะไรมาเนี่ยไอ้กู
เป็นไงบ้าง
ไอ้
ไงบ้าง
ไอ้โอ้ยมึงจะคนตีกูหนู
เฮ้ยแม่กูมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมันวุ่นวายเลยกู
เอามามองหน้ากูเหรอมึงอยากมีเรื่องใช่ไหม
อะไรอะไรของมึง
มึงอยากมีเรื่องเหรอฮะมึงอยากมีเรื่องใช่ไหมมึงอยากเฮ้ยบ้านนี้กูอยู่มาก่อนมึงนะเว้ย
เฮ้ยกูอยู่ก่อน
กูอยู่ก่อน
กูอยู่ก่อนกูอยู่ก่อนเฮ้ยแม่งอยากกดตีนกูเหรอ
เฮ้ย
โอ้สบายจริงๆเลย ซื้อเรือมาใหม่ เฮ้ยนี่ที่สวยอ้าวก็โดดน้ำเล่นหน่อยเว้ย เฮ้ยสนุกเว้ย
กูได้กินลอยมาจากไกลเลย หอมมันไก่เลยรองเท้าคุณเนี่ยสงสัยคงไม่ได้ซักหลายวันโอ้ยเอาไปเคี้ยวเล่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้ากูเดี๋ยวรองเท้ากู
ต้องยกขาเก้าอี้
เฮ้ยอะไรกันมนุษย์ อ๋อเออรู้เลยอันนี้ยกอันเดียว อ้าวก็มึงบอกให้กูยกนี่อ่ะนี่ไงกูยกให้แล้วเนี่ย อ้าวเหรออ้าวขาเก้าอี้เหรอ
ยกขา
เออกูไม่รู้เรื่องอ่ะ